หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืน ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน คือเรื่องที่หนึ่ง การเกิดกลางวันกลางคืน สอง ความแตกต่างของกลางวันกลางคืน สาม การปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ สี่ สัตว์ที่หากินในตอนกลางคืน และเรื่องที่ห้า ประโยชน์ของกลางวันและกลางคืนค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืน หรือเป็นกิจกรรมที่เราทำในตอนกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ เวลากลางวันและกลางคืนนะคะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรและเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืน ไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่เรารู้มาแล้วว่าช่วงเวลากลางวันเป็นช่วงที่เราได้รับแสงสว่าง ซึ่งทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เราตื่นนอนเลย อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ทานข้าว เตรียมความพร้อม และเด็กๆก็ไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ พอถึงที่โรงเรียน เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเรียนรู้กับคุณครู ไม่ว่าจะเป็นการทำศิลปะ หรือการเล่นเกมการศึกษาค่ะ นอกจากที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในห้องเรียนแล้วนั้น ยังได้เรียนรู้นอกห้องเรียนอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นเกมการละเล่นต่างๆกับเพื่อนๆ และในเวลากลางวันนะคะ จะมีแสงแดดใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งบางครั้งแสงแดดอาจจะจ้าเกินไป เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเราได้ เด็กๆก็ควรจะสวมหมวก หรือพกร่ม ไม่ควรยืนกลางแดดนานเกินไปนะคะ หลังจากที่เรากลับจากโรงเรียน มาถึงบ้านเด็กๆทำอะไรคะ อา อาจจะทำการบ้าน และช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ และเช่นกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปทำงานในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ผ่อนคลายจากการที่เราทำกิจกรรมมาแล้วทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการดูโทรทัศน์ หรือการอ่านหนังสือค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะของช่วงเวลากลางคืน เป็นเวลาแห่งการนอนหลับพักผ่อน ให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟูนั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรนอนดึกนะคะ ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และอาจมีการนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ก่อนนอนได้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆควรปฏิบัติตน และทำกิจกรรมให้เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ